ที่คุณใช้ Lucky Patcher นะครับ block ad ไปแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่ตอบกลับมานะครับ คือผลกระทบจากการ block ad นะครับ ก็คือบางเว็บไซต์นะครับ จะเข้าไม่ได้นะครับ ก็เว็บที่เป็นโฆษณา ad ต่างๆนะครับ จะเข้าไม่ได้ ในที่นี้ก็คือ ad dot ly นะครับ หรือ ad ad dot ad dot อะไรว่า lie นะครับ อ่านว่า ad dot ly หรือ ad dot lie มันก็คงคล้ายกันมั้งนะครับ ก็จะเข้าไม่ได้นะครับ ซึ่งเว็บนี้มันก็สำคัญนะครับ ตรงที่ว่ามันเอาไว้ skip ad นะครับ แล้วก็กดโหลดไฟล์อะไรต่างๆ นานานะครับ ซึ่งผมมีวิธีแก้ไขนะครับ ไม่ต้องปลดบล็อก ad หรอกครับ เสียเวลานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็เข้าไปที่ Host Editor ก่อนนะครับ คนที่จะทำวิธีนี้ได้ก็ต้อง root แล้วนะครับ จะบล็อก ad ในโดยใช้ Lucky Patcher นะครับ ก็ต้อง root แล้วนะครับ หรือจะแก้ไข host file ก็ต้อง root แล้วเท่านั้นนะครับ ส่วนใหญ่เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ channel ผมนะครับ คลิปทุกคลิปนะครับ เกือบต้อง root แล้วเท่านั้นนะครับ อืม ก็ไปที่ Search นะครับ แล้วก็เราจะผมจะแนะนำนะครับ ไอ้ ad นะครับ ad เขาเรียกว่า host ของ ad นะครับ ที่ควรปลดบล็อกนะครับ ประมาณ สี่ host นะครับ เดี๋ยวจะเขียนไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับ ถ้าใครฟังฟังที่พูดไม่ทันนะครับ หรือพิมพ์ตามไม่ทันนะครับ ก็เว็บแรกนะครับ ad dot ly นะครับ ก็โผล่มา สาม อันนะครับ ให้ลบออกไปเลยนะครับ มันก็จะมี toggle ได้ด้วยนะครับ ก็สามารถสลับการทำงานนะครับ ปิดการใช้งานได้นะครับ แต่ผมก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะเดี๋ยวมันบางทีมันจะกลับมาทำงานได้อีกรอบหนึ่งนะครับ แนะนำให้ delete ทิ้งไปเลยจะดีกว่านะครับ อุ่นใจกว่า มันก็บอกว่า remove host entry นะครับ แล้วก็โหลดหน้ากลับมาใหม่ ถ้าเรา search หาไปอีกรอบหนึ่งก็จะไม่โผล่มาแล้วนะครับ โอเค ad dot ly ไปแล้ว แล้วก็ host ต่อไป linkbucks นะครับ linkbucks นี่มันก็เขาเรียกว่ามันมี skip ad ด้วยนะครับ ถ้าใครโหลดจากเขาเรียกว่า redirect ad ไปหน้า linkbucks นะครับ แล้วต้อง skip ad ก็จะเจอปัญหานี้นะครับ ก็คือโหลดหน้าไม่ขึ้นนะครับ ก็จะโหลดไฟล์ไม่ได้ด้วยนะครับ แนะนำให้ delete ออกจากการบล็อกนะครับ ปลดบล็อกนั่นแหละครับ แล้วก็ linkbucks เสร็จแล้วต่อไปก็เขาเรียกว่าอะไรนะ adfoc ครับ adfoc dot us ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ ก็จะโผล่มา สาม อันนะครับ แนะนำให้ลบออกไปเลยนะครับ removing entry นะครับ แล้วก็ host สุดท้ายนะครับ solvemedia นะครับ ถามว่าทำไมต้องลบ solvemedia ออกจากการบล็อกด้วยนะครับ มาถึง unblock ด้วย ก็คือเวลาคุณป้อน captcha นะครับ คุณรู้จัก captcha กันไหมวะ ก็คือเวลาป้อนพิสูจน์ตัวตนความเป็นมนุษย์นะครับ เวลาจะโหลดไฟล์หรืออะไรอย่างนี้นะครับ มันจะให้ป้อน captcha ก่อนโหลดนะครับ ซึ่งในที่นี้ถ้าสมมุติคุณไปบล็อก solvemedia นะครับ มันจะทำให้โหลดไม่ได้นะครับ ก็คือป้อนไอ้ captcha ไม่ไม่ได้นั่นแหละครับ ก็คือมันจะมองไม่เห็นนะครับ ในที่นี้ก็แนะนำให้ unblock ไปดีกว่านะครับ อืม มันก็จะ removing host entry นะครับ แล้วก็ออกจาก host editor ไปก่อนแล้วเข้าไปที่ Google Chrome หรือเบราว์เซอร์อื่นๆ อีกรอบหนึ่งแล้วโหลดหน้าเว็บใหม่นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ad dot ly นะครับ หรือ f อ่านยากจริง adly นะครับ ก็กลับมา adline อ่านว่า adline นะครับ ก็กลับมาทำงานแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ทดสอบเว็บอื่นนะครับ ก็คือ solvemedia นะครับ solvemedia ว่ามันจะกลับมาทำงานหรือเปล่านะครับ solvemedia ส่วนใหญ่มันจะเกี่ยวกับ captcha นะครับ นี่นะครับ แล้วมันก็เกี่ยวกับ ad ด้วยนะครับ ad block ก็เลยต้องบล็อกเอาไว้นะครับ เนี่ยนะครับ จะเข้าหน้า solvemedia ได้แล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ host ad block host ต่อไปนะครับ ที่ไออะไรอะ Lucky Patcher มันบล็อกเอาไว้นะครับ มันก็คือ mobile system นะครับ เออ เดี๋ยวเข้า Chrome ก่อนนะครับ ถามว่า mobile system คืออะไรนะครับ Mobi อ่านว่า Mobi มากกว่านะครับ Mobile System มันคือเว็บที่เขาเรียกว่ามันเป็นเว็บของ Office Suite นะครับ Office Suite ที่ถ้าใครรู้จักนะครับ มันเป็นเขาเรียกว่าโปรแกรม Office บน Android นะครับ ที่เอาไว้เปิดไฟล์เอกสารหรือแก้ไขแก้ไขหรือสร้างไฟล์เอกสารนะครับบน Android นะครับ ถ้าอยากรู้ว่าตัวไหนก็นี่ครับ เนี่ย Office Suite นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับผม Office Suite นะครับ แล้วก็จะมันจะเข้าเว็บ Office Suite ก็คือ Mobile System ไม่ได้นะครับ สามารถปลดบล็อกได้ด้วยนะครับ หรือเว็บอื่นๆนะครับ ที่คุณเข้าไม่ได้นะครับ คุณก็สามารถมาปลดบล็อกได้โดยใช้ Host Editor นะครับ Mobi System พิมพ์ไปนะครับ โอเคผมมาสองอันนะครับ delete ออกนะครับ ที่ Lucky Patcher Block สอง Mobile System เอาไว้ผมคิดว่าน่าจะเกิดจากการเช็ค license นะครับ แล้วก็น่าจะเกิดจาก ad ของ Mobile System นะครับ Lucky Patcher ก็เลยตัดสินใจบล็อกเอาไว้ เพราะ Mobile System พักหลังๆนี้หันไปทำด้านเกี่ยวกับโฆษณาด้วยนะครับ แล้วก็โหลดหน้าเว็บใหม่นะครับ มันก็จะเข้า Mobile System ได้นะครับ นี่นะครับเรียบร้อยนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะช่วยหลายๆคนนะครับที่ใช้งาน AdBlock นะครับ แล้วไม่สามารถเข้าเว็บบางเว็บได้นะครับ ซึ่งถ้าใครเข้าเว็บบางเว็บไม่ได้นะครับ ก็สามารถมา search ได้ตรงนี้นะครับ พอเจอแล้วก็ติ๊กให้มีเครื่องหมายถูก แบบอย่างนี้นะครับ แล้วก็กด delete ได้นะครับ โอเค ผมยังไม่ได้สอนการใช้งานของ Host Editor อีกอย่างหนึ่งไปเลยนะ ก็คือ add host ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ากด สาม จุดก็ reload host entry ได้ด้วยนะครับ ก็คือ reload ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้ host มันรายละเอียดของ host มันโหลดมาหมดแล้วชัวร์นะครับ แล้วก็ select all host ก็สามารถ select all ได้นะครับ แล้วก็กด delete หมดก็ได้นะครับ หรือกด about ก็คือรายละเอียดของแอปนะครับ มันก็จะบอกว่า this app lets you modify your etc slash host file นะครับ ก็คือมันจะบอกประมาณว่าแอปนี้จะช่วยให้คุณแก้ไข host file ได้สะดวกขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ควรจะ reboot เครื่องและ clear ดี เอ็น เอส cache ก่อนที่จะทำด้วยนะครับ แต่ในที่นี้ผมก็ไม่พูดถึงนะครับ ก็มันไม่มีผลสมากมายเท่าไหร่นะครับ สามารถ add host ได้ด้วยนะครับ สมมติผมแต่ก็ต้องใส่ ไอ พี address นะครับ ไปเป็น หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ hostname สมมุติผมจะบล็อกเว็บไซต์ porn นะครับ ก็คือไอ้พวกเว็บแบบโฆษณา ไม่ใช่เว็บโฆษณา เว็บลามกอนาจารอะไรต่างๆนานาครับ หรือคุณเป็นผู้ปกครองนะครับ ก็สามารถบล็อกไม่ให้ลูกหลานเข้าได้นะครับ แล้วก็สามารถใส่ hostname เป็นอ่ะสมมติผมบล็อก Google แล้วกันนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม นะครับ ใส่ไปอย่างนี้นะครับ add comment ได้ด้วยเหรอวะ เฮ้ย ไม่ต้องคอมเมนต์แล้วกัน <laughs> ขี้เกียจ add นะครับ แล้วก็ add host name กดไปตรงนี้นะครับ มันก็จะบล็อก google dot com แล้วนะครับ แล้วถ้าเราจะบล็อก ผม ผมจะลองทดสอบดูนะครับ ทดสอบการทำงานไม่ต้องทำตามผมนะครับ ผมจะทดสอบให้ดูว่ามันสามารถ add เขาเรียกว่าเว็บไซต์ที่จะบล็อกเพิ่มเข้าไปได้ด้วยนะครับ remove ได้แล้วก็บล็อกเพิ่มได้ด้วยนะครับ โอเค ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เดี๋ยวทำตามแล้วเดี๋ยวเข้าไม่ได้ เข้า Google ไม่ได้จะมาบ่นกันนะครับ อ่า ต้อง หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง ตรงข้างหน้าก่อนนะครับ แล้วก็เสิร์ชหาดูว่า Google อยู่ตรงนี้หรือเปล่า พิมพ์ผิดไปนิดนึง ต้อง www นะครับ google โอเค ผมก็บล็อกเอาไว้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม กับ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็กดเข้าไป Google ดูนะครับ มันจะเข้าไม่ได้นะครับผม อืม พิมพ์ไปเลยนะครับ ก็ google dot co dot th ก่อนนะครับ มันจะบอกอย่างนี้เลยนะครับ เพราะมันบล็อก ad เอาไว้แล้วนะครับ บล็อก Google นะครับ ก็คือเว็บไซต์ไหนที่คุณอยากบล็อกก็สามารถ add host ได้เพื่อบล็อกนะครับ google dot com ก็เข้าไม่ได้นะครับ เข้าไม่ได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับ ซึ่งถ้าคุณจะปลดบล็อกก็สามารถปลดได้นะครับ ก็ติ๊กให้มีเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ แล้วกด delete ออกนะครับ มันก็จะบอกว่า removing entry เหมือนเดิมนะครับ โอเค แค่นี้คุณก็จะเข้า Google ได้แล้วนะครับ ก็คือสามารถ add host block add หรือ host block เกี่ยวกับเว็บไซต์บางเว็บไซต์ได้ด้วยนะครับ ที่มันแบบคล้ายๆแบบเป็นอันตรายต่อเครื่อง เป็นมัลแวร์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเค Google เข้าได้แล้วนะครับผม เรียบร้อยนะครับ เฮ้ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิป review แอป Android หรือคลิป Cast Game อื่นๆต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ